YouTube ชื่อว่าช่อง krunan channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หนังสืออัปโหลดนะครับ เป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .สี่ ม .ห้า ม .หก ก็คืออัปโหลด สี่ อัปโหลด ห้า และก็อัปโหลด หก นะครับ มาสอนลงในช่อง krunan channel แล้วนะครับ ขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ มาในกันต่อหน้า เจ็ดสิบแปด นะครับนะหนังสือที่ชื่อว่า Fly with English ของชั้นป .สี่ นะครับ ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัด เข้าในหนังสือกันเลยนะครับ หน้า เจ็ดสิบแปด ขึ้นบทใหม่แล้วนะครับนะ Unit สิบสอง นะครับ หน่วยที่ สิบสอง ชื่อหัวเรื่องว่า What are you good at? Good เฉยๆ แปลว่าเก่งแปลว่าดีนะครับ แต่ถ้าตามมาด้วยคำ preposition at นะครับ แปลว่าเก่งครับนะไม่ได้แปลว่าดีแล้วนะครับ แปลว่าเก่ง What are you good at ก็คือคุณเก่งในเรื่องอะไร Reading ทักษะการอ่านนะครับ What is in the books ในกล่องนั้นนะครับคืออะไร หรือว่าอะไรอยู่ในกล่อง ให้นักเรียน read ให้นักเรียนอ่าน ดังนั้นมาอ่านกันนะครับนะว่าเด็กๆคุยกันเรื่องอะไรนะครับ มีซูมีบิล มีแซมนะครับนะ มีหลายๆคน คุณครูก็จะแปลให้ทุกคำศัพท์นะครับ แล้วจับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ ที่แปลไป นี่นะครับ ทุกประโยคที่แปลไป อาจจะเป็นตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับดังนั้นมาแปลกันเลยครับผม เป็นบทสนทนาเกี่ยวกับการนำของขวัญนะครับนะมาให้เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของมิสซันนะครับ <coughs> ซูนะครับ พูดขึ้นมาว่า I am having a lot of fun painting the picture of the puppy for Miss Sun's birthday. I hope she likes it. I am having แปลว่าฉันกำลังมี a lot แปลว่ามาก of แปลว่าของ fun แปลว่าความสนุก painting ภาพวาด ก็แปลว่าฉันกำลังมีความสนุกเกี่ยวกับภาพวาดนะครับ the picture ซึ่งเป็นภาพ of the puppy ของลูกสุนัข puppy for เพื่อให้แก่มิสซันนะครับ เนื่องในวันเกิดนะครับของท่าน Son's birthday I hope ฉันหวังว่า she นะครับท่านคือมิสซันคง like it ชอบมันนะครับ บิลก็เลยพูดต่อว่า me too ฉันด้วยเหมือนกันคำว่าฉันด้วยเหมือนกัน ฉันก็ได้วาดภาพมาเหมือนกัน นั่นก็คือ I am writing อ๋อฉันด้วยเหมือนกัน ฉันไม่ได้วาดภาพ แต่ฉันได้เขียน writing her a story เขียนนิทานนะครับนะเล่า เขียนนิทานเพื่อมามอบให้แก่ท่านนะครับ writing her a story ส่วนแซมนะครับ ซึ่งของวงเล็บว่า walks in the room นะครับ เพิ่งเดินเข้ามาในห้อง มาถึงนะครับ ได้ยินเพื่อนเขาคุยกัน บิลคุยกันกับซูแซมก็เลยพูดขึ้นมาว่า เฮ้ย เฮ้ look ดูนี่สิ what I have got ว่าฉันนำอะไรมานั่นเองนะครับ หรือฉันมีอะไร บิลก็เลยพูดว่า what is inside the box นั่นก็คือแซมได้ถือกล่องของขวัญมา บิลก็เลยถามว่าในกล่องของขวัญนั้นคืออะไร It looks like something มันดูเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่าง something บางสิ่งบางอย่าง like เหมือน that ซึ่ง is broken ซึ่งแตกหักแล้วนะครับ สิ่งเหล่านั้น broken คือแตกนะครับนะแตกหักชำรุด แซมนะครับก็เลยพูดว่า I don't know what is inside ฉันไม่รู้นะครับ I don't know what is inside ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน inside แปลว่าข้างใน Mister Lee asked me ก็คือบอกฉันหรือขอร้องให้ฉัน to take it to his classmate เอ่อ classroom to take ก็คือให้นำ it คือกล่องของขวัญนนั้น to มาสู่ his ของเขา classroom ห้องเรียน ให้นำมายังห้องเรียนของเขาก็คือมิสเตอร์ลีสอนหนังสือห้องนี้นะครับ ก็เลยนำมายังห้องนี้ ซูก็เลยพูดว่า what do you think it is คุณ think คิดว่า it is มันคือ what อะไร It looks very unusual มันดู unusual นะครับ แปลว่าไม่ปกติ very อย่างมาก I think ฉันคิดว่า it is มันคือ Mister Lee's new robot มันคือหุ่นยนต์นะครับ ตัวใหม่ของ Mister Lee He made a new one last week. He ก็คือ Mister Lee made ได้ทำ a new one one ในที่นี้ก็คือ robot นะครับ ไม่ได้ว่าหนึ่งนะ เป็นคำสรรพนามแทนคำว่า robot มันคือหุ่นยนต์ตัวใหม่ อ่า เขาได้ทำหุ่นยนต์ตัวใหม่นะครับ last week เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา เมย์ก็เลยพูดเสริมว่า I don't think it's a robot ฉันคิดว่ามันไม่ใช่เป็นหุ่นยนต์นะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะครับ อย่าแปลว่าฉันไม่คิด แปลว่าฉันคิดว่ามันไม่ใช่หุ่นยนต์ I think ฉันคิดว่า it is a toy train มันเป็นรถไฟของเล่นนะครับ a toy train แซมนะครับผู้ซึ่งถือกล่องของขวัญนนั้นมา แซมบอกว่า no ไม่ It doesn't look like a toy train มันไม่ได้ดูเหมือนเป็นรถไฟของเล่นนะครับ I think ฉันคิดว่า it is a computer มันเป็นคอมพิวเตอร์มากกว่า และก็มันเป็น a special computer to make robot มันเป็นคอมพิวเตอร์ชนิดพิเศษนะครับนะ special เพื่อ to make robot เพื่อนำมาทำเป็นหุ่นยนต์นะครับ คอมพิวเตอร์อันนี้ตัวนี้เครื่องนี้ บิลก็เลยพูดขึ้นมาว่า it could be a computer but it has funny arms มันควรที่จะเป็นคอมพิวเตอร์ หรือมันน่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ but แต่ว่า it has funny arm นะครับ มันมีแขนที่ดูตลกตลกมาก funny ตลก It could be a funny radio มันน่าจะเป็นวิทยุที่ตลกตลกมากกว่า ไม่น่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่ตลก เพราะมันมีแขนด้วย แขนที่ตลกตลก ซูก็เลยพูดว่า a radio with arms มันเป็นวิทยุที่มีแขนหรือ มันดูแปลกๆนะครับนะเพราะไม่เคยเห็น I think it's a robot ฉันคิดว่ามันเป็นหุ่นยนต์แน่นอน Miss Lee told me เพราะ Miss Lee ได้บอกฉันนะครับ about เกี่ยวกับ it เกี่ยวกับของขวัญชิ้นนี้นะครับ yesterday เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ Do you think it is Miss Sun's present present คุณคิดว่านะครับมันเป็นของขวัญเพื่อที่จะไปมอบให้แก่มิสซิสซันเนื่องในวันเกิดของท่านใช่หรือไม่ มิสลีนะครับซึ่ง walks into the classroom กำลังเดินเข้ามาในห้องเรียนนั้นพอดีที่เด็กกับเด็กกำลังนั่งคุยกันอยู่ มิสลีก็เลยบอกว่า no ไม่นะ it isn't มันไม่ได้เป็นของเล่น ไม่ได้เป็นรถไฟของเล่น ไม่ได้เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีแขนตลก แต่ they are parts มันเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะครับ parts of ของ an old robot ชิ้นส่วนของหุ่นยนต์ตัวเก่านะครับ old I'm using it to make a new robot ฉันก็กำลังใช้ using กำลังใช้ it มัน to เพื่อที่จะ make a new robot เพื่อที่จะทำหุ่นยนต์ตัวใหม่ I need a robot to tell the temperature ฉันต้องการทำหุ่นยนต์นะ robot to เพื่อที่จะ tell บอก the temperature ให้อ่านว่า temperature นะครับ อย่าอ่านว่า temperature temperature เพื่อที่จะหุ่นยนต์นั้นคือบอกอุณหภูมิได้นะครับ จบบทสนทนา ทีนี้มันมีประโยคคำถามอยู่ สามสี่ คำถามนะครับเขาถามว่า What do you think is inside the box คุณคิดว่าในกล่องนั้นคืออะไร คำถามที่สองก็ถามว่า Do you want to make a robot คุณต้องการที่จะผลิต robot หุ่นยนต์ใช่หรือไม่ Why ถ้าต้องการผลิตผลิตเพราะอะไร หรือถ้าไม่ต้องการผลิต Why not ทำไมถึงไม่ต้องการผลิต และก็คำถามที่สามนะครับ What kind of robot would you like? Kind kind แปลว่าชนิดนะครับ คุณชอบหุ่นยนต์ชนิดไหนนะครับนะและคุณต้องการให้หุ่นยนต์ของคุณนั้นทำอะไรนะครับ What would you like your robot to do? นี่คือคำแปล ดังนั้นนอกจากคำแปลนะครับของบทสนทนานะครับซึ่งอาจจะเล็กนิดหนึ่งนะครับ เพราะคุณครูต้องการอยากจะให้อยู่ในหน้าเดียวกันนะครับ ที่ใครพูดบ้างนะครับ คุณครูก็ใส่แถบสีให้แล้วนะครับนะถ้าซูนี่แถบสีแดง บิลแถบสีเขียวนะครับ ตัวหนังสือสีเขียว แซมตัวหนังสือที่สีน้ำเงินนะครับ ส่วนเมย์ตัวหนังสือสีออกเข้มๆนิดหนึ่งนะครับคล้ายๆสีดำแล้วก็มิสเตอรีตัวหนังสือสีชมพูนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะหยุดหยุดคลิปตรงนี้เอาไว้นะครับเผื่อนักเรียนที่ยังแปลไม่เก่งจะได้รู้คำแปลนะครับนะขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ชมอยู่ทางช่องทีทีนะครับนะวันนี้ไม่มีใครกดดวงใจให้ไม่เป็นไรครับผมขอขอบคุณมากๆครับไม่เป็นไร ที่ไม่ได้อ่านชื่อก็ขอโทษด้วยนะครับนะ คุณอ่ะไปต่อครับ <coughs> คำถามทั้งสามคำถามนะครับนะคุณครูก็เลยนำมาตอบให้คำถามแรกนะครับถามว่า What do you think is inside the box? คุณคิดว่าอะไรอยู่ในกล่อง คุณครูก็เลยตอบให้เป็นตัวอย่างนะครับว่า I think ฉันคิดว่า the toy is inside the box ฉันคิดว่าของเล่นนะครับ อยู่ในกล่อง ข้อที่สองนะครับก็ถามว่า do you want to make a robot คุณต้องการที่จะทำหุ่นยนต์หรือผลิตหุ่นยนต์ ผลิตเพราะอะไรนะครับ why ทำไมถึงผลิต หรือถ้าคุณไม่ต้องการผลิตทำไมถึงไม่ต้องการผลิต คุณครูเลยตอบว่า I want to build a robot ฉันต้องการที่จะสร้างหรือผลิต a robot หุ่นยนต์ขึ้นมาสักตัวหนึ่ง to help me เพื่อที่จะช่วยฉัน do my work ทำงานต่างๆของฉันทำงานของฉัน so ดังนั้น I can relax ฉันเองสามารถที่จะพักผ่อน and not get tired และก็ฉันนั้นจะได้ไม่เหนื่อยนะครับนะมีหุ่นยนต์ช่วยทำแทน ข้อที่สามครับก็ถามว่า what kind of robot คุณคิดว่าหุ่นยนต์ชนิดไหน would you like ที่คุณชอบ What would you like your robot to do และคุณอยากจะให้ your robot หุ่นยนต์ของคุณนั้น to do ทำอะไรบ้าง คุณครูก็เลยตอบเป็นตัวอย่างให้ว่า I like human like human like แปลว่า ฉันชอบนะครับ like ตัวนี้แปลว่าชอบ human like แปลว่ามีลักษณะหน้าตาคล้ายกับมนุษย์ human แปลว่ามนุษย์ and human smart robot แล้วก็เก่งนะครับนะคำว่า human smart แปลว่าเก่งเหมือนกับมนุษย์นะครับนะเป็นหุ่นยนต์ที่เก่งเหมือนกับมนุษย์ I want to my robot to do work ฉันต้องการนะครับ หุ่นยนต์ของฉัน เพื่อที่จะทำงานนะครับ for me ให้ฉันหรือว่าแก่ฉัน when เมื่อ I am tired เมื่อฉันเหนื่อย such as เช่นนะครับแปลว่าเช่น sweeping the house นะครับแปลว่ากวาดบ้าน mopping the house แปลว่าถูบ้าน washing dishes นะครับแปลว่าล้างจาน et cetera นะครับย่อมาจากคำว่า et cetera นะครับเป็นภาษาละตินแปลว่าเป็นต้น จบหน้า เจ็ดสิบแปด
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ